ตั้งแต่หัวถนนน่ะเมื่อก่อนอยู่บนหัวถนน
เลี้ยงรองนายกมา สามคนสี่คนละ
เออเรียนนายกมา3 คนแล้ว
อ๋อ แล้ว โต้ เอาอะไรสั่งอะไร
เจ๊บะหมี่แห้งพิเศษครับผม
เอาเหมือนกันครับ
นายกอ่ะ
แล้วก็เกี๊ยวน้ำ
นายกอ่ะเอาเกี๊ยวให้แม่ อันนี้
เออรู้แล้วรู้แล้ว
หลานเจ๊กอ อ้วนอ่ะ
สวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับ
เออ
หลานเจ๊กอหลานเจ๊กอ
นู่นหลานเจ๊กอ
ใช่
อ้วนอ่ะ
ไหนยังได้กินกอไปเนี่ย
เดี๋ยวอ่ะให้นั่นแล้วนะ
นี่ระดับตำนาน ระดับตำนานอยู่เองเหรอ
ใส่ถั่วไหมอ่ะ เนาะ
ต้องสั่งเสียงดังๆด้วยนะ
ใช่ไหม ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ระดับตำนานอ่ะ
ครบเครื่องต้องบอก และใส่ครบเครื่อง
เออ เดี๋ยวมีเรื่องแล้ว
เออ เดี๋ยวใส่ไปแล้วไม่
สองครับแล้วก็เกี๊ยวน้ำ
เหมือนกันเลยครับ
สั่งเบิ้ลรอเลยไหมล่ะ
ครับ เหมือนกันเลยครับ
เอาเหมือนกันเอาเกี๊ยวน้ำอีกเป็นสองครับ
เอาตาม ผู้เชี่ยวชาญอะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กินแล้วต้องกลับมากินต้องกินต้องสั่งต่อต้องสั่งเบิ้ลอ่ะ
เพลงหรือเปล่า
ไม่ใช่อร่อยนะให้น้อย
จริงเหรอ ต้องเบิ้ลเหรอ
เออ
ดูจังหวะดูจังหวะเป็นไงดูจังหวะ นี่ดูจังหวะเขาดูจังหวะเขา จังหวะเขาเอาไม้สั้น
ปั๊บนี่คนปั๊บปั๊บปั๊บ
เป็นไงเป็นไง ตึง อันนี้รุ่นเท่าไหร่ละ
อืม
รุ่นที่เท่าไหร่ละ
ครับก็รุ่นแรกเลยเปิด
รุ่นแรกอะแล้วรุ่นต่อไปอะ
ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวไม่รู้ ให้ดูก่อนเลยครับ กูอินเสิร์ต
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมีอะไรด้วย
ที่สุดของแจ้บอกตรงตรงนี้
มีอะไรด้วย
น้องเจี๊ยบ
ว่าเขาให้
ไหนก็ไม่เติม
ปรุงเลยครับรออะไรนะฮะ
เติมไปเขาไหวออก
น้ำซุปเปรี้ยวมาก
ตลาดอะไรนะ
หัวตลาดเนี่ยเนี่ย
หัวตลาดนะ
ตลาดของระพีพัฒน์
คลองระพีพัฒน์ <coughs> มันใส่อะไรบ้างอ่ะ
กูจะใส่หวานไงใส่น้ำตาลหน่อยให้แห้ง
น้ำปลาเอาหน่อยเนาะ
แล้วมึงอย่าคนอย่าหายใจแรงแต่
ทำไม
หมูปิว
เนี่ยเดี๋ยวของแท้ของแท้ของแท้
กับกั้นหันเมื่อวันอ่ะ
เหรอ โอ้ยอะไรอะไรก้อนเลย
เหลืออยู่นะ
อืม
อ่ะ
แล้วลวกเส้นอร่อย ลวกเส้นดีมาก คือ เส้นแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะ
อืม
แต่มันอยู่ที่คนแบบลวก
ลวก
ฝีมือ ลวกฝีมือ พอดีเลยเหนียว ไม่นิ่มไป
แต่ก็ไม่แข็ง
อืม
มันก็แบบโบราณโบราณอ่ะ
อืม
สีขาว
ไม่หวาน หอมกระดูก
ใสๆไปเลยอ่ะ
อืม หอมพริกไทย
อืม
อีกคนนึงไม่มา อีตอนนั้นเห็นตอนกินเจ
อ่า
อืม
ครับ
เอาน้ำไหมเอาน้ำซุปอีกนะ
เราเป็นเพื่อ
อร่อยครับ
เดี๋ยวคนนึงไปกับกรุงเทพ
สีขาวต่อคนนี้
อ๋อพี่เมย์ชอบมากินร้านนี้
อืม
ชายอ่ะ
โหแซ่บ
เดียวสองแบบ
อ่ะเหรอครับ เออ ตอนนี้ผมออกมากินก๋วยเตี๋ยวดิพี่ หัวตลาดหัวตลาด
โคตรดีอะเพื่อน
อืม ตรงร้านแปะจั๊ว ก๋วยเตี๋ยว ใช่ใช่หัวตลาดครับ
ๆดูกระดูกหมู โคตรเยอะ เรื่องแถมด้วยนะกระดูกอะไม่ได้ซื้อนะ
อืม
ฟรี
งอ VIP นะ
อืม อืมเขาเยอะดีอ่ะ
อืม
กูเดิม walk in มานี่ก็ไม่ได้แน่
อืม ไม่ได้ ต้องขาประจำเท่านั้น
เกือบลวกปากเหมือนกันเกือบ
อืม
ร้อนใช่ไหม
โทษนะคะ
ครับผม
มาว่ะ คือ original เลยอะใช่ปะ
ใช่
คือเขา บอกเลยว่าไม่มีรสดีไม่มีอะไรคือแบบแท้ๆใช้กระดูกต้มแท้ๆ
อืม
ไม่มีผงปรุงรส
ดูใต้โต๊ะดิ
ฝีมือล้วนๆ
ดูใต้โต๊ะไม่มีอะไรเลยไหม
เรียกว่าฝีมือล้วนๆอะไรนะ
เมโล ไขกระดูกโบเมโล
โบเมล อืม ดีจัด ดีจัดเลย พริกเขาก็คั่ว
อืม
เหมือนว่า เขาทำเองหมดอ่ะ
น้ำปลาเขาหมักอย่างนี้นะเขาหมักแล้วล่ะ
อืม ถ้าหมักน้ำปลาได้คงทำอ่ะ
นักก็40 ปีแล้ว
40
นี่
ครับ
ตั้งแต่หัวถนนน่ะเมื่อก่อนอยู่บนหัวถนน
เลี้ยงรองนายกมา3 คน 4 คนละ
เออเลี้ยงนายกมาสามคนแล้วด้วยเออ
อ๋อเลี้ยงนายกมา 3 คนแล้ว แสดงว่า
ท้าวสม ไอ้เนี่ยท้าวสมสวัสดิ์เล็กยี่เนี่ย
40 กว่าแล้ว
รองนายกเราเนี่ย
นี่อายุ61แล้วเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็รัฐมนตรีนี่
ยังเล็กๆอยู่เลย
4-5 คนละ
อืม
โอ้โห
รัฐมนตรีด้วย
ท่านประจวบชัยสารนี่
ไม่ธรรมดา
อ่า
แต่ก่อนนี้อายุ 10กว่า10
อดิศรเพียงเกต
กว่าขวบเลย นวดมา
เป็นนวด
เออเขาบอกว่านวดแล้วไม่ค่อยดีเลย
ที่ไหนครับ จับเส้น เหรอไปจับผิดเส้นหรือเปล่า
ไม่รู้เขาเพราะ
ไปโดนผิดเส้นผมว่า
<laughs>
อันเนี้ย
คิดค่าเสียหายได้จ้าไม่ต้อง
ห้าใช่ไหมทั้งหมดอ่ะ
ห้าครับ
5 ครับ
โต้
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
150จ้า
อุ้ย
เดี๋ยวอาทรมา
5 ถ้วย 150
นั่นน่ะ
คนละ 30
150
ถูกจ้า
150
แบงค์อะไร
แบงค์ 500
แบงค์500 ค่ะ
ถามว่าแบงค์อะไรยังไง
เออ
มีอันนี้เปล่าบีแบงค์50เปล่า
เวลาเล่นก็ได้แล้วได้แล้วได้แล้วแต่ยังไม่ทำให้เลยบอกได้แล้ว
อ้าวอ้าว เสียงมาก่อน
เออ
ยังไงเจอตัวตึง ของ
อ้าวไม่มีแบงค์
น้องแคน้องแค
น้องแคไป
ไม่มีแบงค์ จ้า
เอขอบคุณครับ
จ้าจ้า
เดี๋ยวเราคุยนะ
โอ้
นี่
โอเคกล้องด้วย
นี่
ไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โชคดีจ้าโชคดี บุญรักษานะ
ครับ
น้อยหนูไม่น่า
มาโดนกันนะเพื่อนๆนะครับ
เก่งข้อนี้ห้าโชคดีโชคดีไป
ครับ มาโดนกันนะจ๊ะเพื่อนๆเด็ดจัดเลยใช่30
30
5 ถ้วย150โคตรถูกเลย